สวัสดีค่ะคุณแม่ๆขอแนะนำให้รู้จักกับ Minoru Nature Care Mist Spray กันค่ะ เป็นสเปรย์ฝอยละเอียดแบบนี้เลย ซึ่งถ้าบ้านไหนกังวลเรื่องโควิดไวรัส RSV หรือว่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่จะมาหาลูกเนี่ยก็คือมั่นใจได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.9% กันเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญนะปลอดภัยต่อเด็กมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาใช้สารสกัดที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนเลยนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาสกัดจากน้ำมันมะพร้าวด้วยเทคโนโลยีเฉพาะทางค่ะ เป็นสารสกัดเดียวกันที่เราสามารถพบได้ในนมแม่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแล้วก็มั่นใจกับน้องๆมากเลยค่ะ อย่างบ้านแม่หยกเวลาไปไหนเนี่ยก็จะพกไปตลอดเลยค่ะ ฉีดทั้งบนที่นอนทั้งในอากาศเลยค่ะ เอาให้สบายใจไปเลย แล้วตัวนี้นะก็มีขวดเล็กด้วยสามารถพกใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนได้สบายๆเลย อย่างแม่หยกเนี่ยก็คือจะต้องพกตลอดเพราะว่าชอบมากๆเลยค่ะ บ้านไหนที่สนใจอยากได้ตัว Minoru Nature Care Mist Spray อย่างของแม่หยกเนี่ย เดี๋ยวแม่หยกจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะ